ผ่านไปแล้วกว่า 16 ปีตามมาตรฐานของเทอร่ากองกำลัง Imperium Crusade ภายใต้การนำของ War Master Macaroth ที่สืบทอดเจตจำนงจากสแลมโดผู้ล่วงลับได้เข้าโจมตี Cabal System เพื่อขยายขอบเขตของสงครามครูเสดและเพื่อทวงคืน Sabbat World Sector กลับคืนมา ทว่าในช่วงกลางของปีที่ 771 ของสหัสวรรษที่ 41 กองกำลัง Imperium Crusade ภายใต้การนำของ War Master Macaroth ต้องเผชิญหน้ากับกำแพงใหญ่อีกครั้ง การปรากฏตัวของอาคอนคนใหม่ของฝ่าย Chaos อาคอนอูร็อกกรลพร้อมกับกองกำลัง Blood Pack รุ่นใหม่ที่ร้ายกาจมากกว่าเดิมหลายเท่า ผนวกกับทักษะการวางกลยุทธ์ที่วิปริตของอาคอนเกลทำให้กองกำลัง Imperium Crusade ต้องหยุดชะงัก War Master Macaroth ต้องใช้มันสมองที่มีอยู่ในการปรับเปลี่ยนแผนการเพื่อข้ามผ่านกำแพงใหญ่นี้ไปให้ได้ มิฉะนั้นกองยาน Imperium Crusade ที่เขาได้รับสืบทอดมาจากสแลมโดจะต้องสูญเปล่าและตายอย่างไร้ค่าในสมรภูมิแห่งนี้ ในระหว่างช่วงท้ายปีที่ 771 ของสหัสวรรษที่ 41 และเริ่มเข้าสู่ช่วงกลางของปีที่ 772 ของสหัสวรรษที่ 41 กองกำลังอิมพีเรียมที่กระจัดกระจายอยู่ตามแนวรบต่างๆ ต่างถูกโจมตี แนวรบที่กระจัดกระจายของมาคารอตได้กลายมาเป็นปัญหาต่อกองกำลังของเขา เหล่าผู้บัญชาการตามแนวรบต่างๆ ต่างสิ้นหวัง อย่าว่าแต่จะช่วยเหลือแนวรบอื่นเลย แค่เอาแนวรบของตัวเองให้รอดยังยากลำบาก เมื่อสถานการณ์เริ่มเสียเปรียบ War Master มาคารอตจึงเริ่มเปลี่ยนแผนการ เขาเรียกกองยานที่กระจัดกระจายให้มารวมตัวกันเป็นกองกำลังกลุ่มต่างๆ ลดการปะทะกับกองกำลังเคออสที่กระจายไปทั่วระบบดาว จากนั้นกองยานหลักที่มาคารอตประจำการจึงเคลื่อนพลไปยังดาวที่มีชื่อว่าแอเรียเน่กองกำลังหลักของกองยานอิมพีเรียมมุ่งหน้าไปที่นั่นและยึดครองอย่างรวดเร็ว โดยมาคารอตเล็งเห็นว่าแอเรเน่จะเป็นฐานบัญชาการที่จะส่งกองกำลังครูเสดเข้าสู่ระบบดาวคาบาว ซึ่งการเข้ายึดแอเรเน่จะยิ่งช่วยกดดันกองกำลังเคออสให้รวมตัวกันเป็นกลุ่มใหญ่ โดยมาคารอตหวังจะรวบมาปราบภายในครั้งเดียว และเป็นไปตามที่มาคารอตได้วางแผนเอาไว้ การรวมตัวกันของกองยานครูเสดที่เริ่มมาเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันทำให้กองกำลังเล็กๆของเคออสไม่สามารถต่อสู้ได้อีกต่อไป ดังนั้นอาคอนกาลจึงถอนกำลังทั้งหมดออกจากฐานทัพ เพื่อเดินทางไปยังดวงดาวระดับ Fortress World ที่มีชื่อว่าโมรอน เพื่อรวบรวมกองกำลังทั้งหมดสำหรับการบุกโจมตีครั้งใหญ่ ข่าวการถอนทัพออกจากที่คาคาราดอนไปยังโมรอนของอาคอนกาลได้ไปถึงหูของมาคารอตดังนั้น War Master หนุ่มจึงเริ่มปักหมุดหมายสำหรับการบุกโจมตีครั้งถัดไป แต่ก็ใช่ว่าทุกอย่างจะราบรื่น ฐานทัพที่ถูกทิ้งของพวกเคออสใช่ว่าจะปลอดภัย อาคอนกาลได้ทิ้งเหล่ามาจิสเตอร์ของตัวเองเอาไว้ที่นั่น ด้วยเหตุนี้หากทัพใหญ่เข้าตีโมรอน จะทำให้กลุ่มก้อนของกองยานครูเสดกองอื่นตกเป็นเป้าหมายการโจมตีของพวกมาจิสเตอร์ที่เหลืออยู่ สถานการณ์เข้าสู่อาการกลืนไม่เข้าคายไม่ออก กองกำลังทั้งสองฝ่ายต่างไม่มีการเคลื่อนไหวเป็นพิเศษ กระทั่งเวลาผ่านไปนานถึง 2 ปี กองกำลังเคออสที่ประจำการอยู่ที่โมรอนยังคงเป็นหนามยอกอกของมาคารอตอยู่มิใช่น้อย ดังนั้นการปะทะเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ มาคารอตตัดสินใจแน่วแน่ว่าจะจัดการเจ้าอาคอนตนใหม่นี้เสีย ดังนั้นเขาจะต้องยอมเสี่ยง กระจายกองกำลังออกเป็นกลุ่มใหญ่ๆ กองกำลังของ Imperium Crusade ได้ยกพลเข้าปราบปรามพวกเคออสในกลุ่มดาวคาน และครึ่งหลังของระบบดาวคาบาลซิสเต็ม ซึ่งการเคลื่อนไหวของกองกำลังครูเสดก็ตอบสนองอย่างรวดเร็ว กองกำลังเคออสที่ฐานทัพคาคาราดอนได้เคลื่อนพลเข้าโจมตีทัพกลางของ Imperium Crusade แม้สถานการณ์จะยังไม่แน่นอน และยังไม่รู้ผลแพ้ชนะ เพียงแต่มาคารอตเป็นกังวลว่าหากทัพกลางถูกตีแตก ปีกซ้ายและขวาและทัพหลักของเขาที่บุกไปแนวหน้าจะถูกตัดขาดออกจากกัน และจะตกอยู่กลางวงล้อมของพวกเคออส แต่กระนั้นหากจะยืดเยื้อการรบให้ยาวนานไปมากกว่านี้จะไม่เป็นผลดีต่อกองยาน Imperium Crusade ดังนั้น War Master มาคารอตจึงตัดสินใจเสี่ยงเดิมพันในครั้งนี้เพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ที่เขาได้หมายตาเอาไว้ เข้าสู่ช่วงปลายปี 772 ของสหัสวรรษที่ 41 และกำลังเข้าสู่ช่วงไตรมาสที่ 3 ของปี 773 กองกำลังเคออสนำโดยอีนอก อิโนเคนติ และอนาควานาเซกสองแมจิสเตอร์ของอาคอนเกาได้บุกเข้ายึดครองดวงดาวในกลุ่มดาวขาด ซึ่งหมายถึงการขัดขวางการเคลื่อนกำลังพลของกองยาน Imperium Crusade และเป้าหมายของมาจิสเตอร์คือการชำแหละกองยาน Imperium Crusade เป็นเสี่ยงๆในช่วงเวลาแห่งความสิ้นหวังนี้กองยาน Imperium Crusade เหลืออยู่น้อยเต็มที ดวงดาวหลายดวงที่อยู่ภายใต้ Imperium of Man ต้องโดดเดี่ยว และไม่อาจจะป้องกันตนเองได้ ในขณะที่กองยานครูเสดเองก็จำเป็นที่จะต้องสงวนกำลังรบส่วนใหญ่เอาไว้ เพื่อต่อสู้กับเคออสที่กำลังระดมกำลังรบอยู่ แต่เมื่อกองกำลังครูเสดเข้าสู่กลุ่มดาวคาน พวกเขาพบว่ากองกำลังครูเสดของ2 Magister อีนอก อิโนเคติ และอนักวานาเซกกำลังเข้ายึดดวงดาวในกลุ่มดาวคานเช่นเดียวกัน ดังนั้นกองกำลัง Imperium Crusade จึงต้องเคลื่อนพลเข้าปราบปราม บนดวงดาวระดับ Hive World ที่มีชื่อว่าอิโนติส ที่นั่นลอร์ดมิลิแทนฮิวเมลกำลังถูกมาจิสเตอร์เซกเข้าโจมตีอย่างรุนแรงฮิวเมลต้องถอนกำลังรบออกจากทางเหนือข้ามทะเลทรายทว่ากองกำลังเคออสเองก็ไม่รีรอให้พวกอิมพีเรียมได้เตรียมตัว พวกมันบุกเข้าโจมตีอย่างรวดเร็ว ในขณะที่ฝ่ายอิมพีเรียมยังถอนกำลังทหารไม่เสร็จสิ้น ลอร์ดมิลิแทนฮิวเมลไม่มีทางเลือกนอกจากจะต้องร้องขอกำลังเสริมสนับสนุนทางอากาศ และด้วยคำแนะนำของผู้บังคับบัญชากองยานฮิวเมลจึงตัดสินใจใช้กำลังรบทางอากาศเป็นกำลังรบหลักแทนทหารราบ การรบทางอากาศดำเนินอยู่ต่อไปอีกหลายวัน กระทั่งเข้าสู่วันที่ 270 ของปีที่ 773 ของสหัสวรรษที่ 41 ในที่สุดอิมพีเรียมก็สามารถยับยั้งการบุกโจมตีของมาจิสเตอร์เซกได้สำเร็จ และเมื่อฟื้นฟูกองกำลังจนเสร็จสรรพ ลอร์ดมิลิแทนฮิวเมลจึงเคลื่อนกำลังพลระลอกใหม่เข้าขับไล่พวกเคออสจนหมดไปจากอินโนติส บนดวงดาวที่มีชื่อว่าคานตรี การต่อสู้เองก็เพิ่งเริ่มต้นขึ้น Lord General บูราดินรับหน้าที่รับผิดชอบบัญชาการแนวรบที่นี่ บูราดินเป็นหนึ่งในสมาชิกของกองบัญชาการและคนสนิทของ War Master มาคารอตดังนั้นเขาจึงมีความรอบคอบและวางแผนอย่างระมัดระวัง โดยเขาจะต้องเผชิญหน้ากับมาจิสเตอร์เชลบอลเรดแฮนด์ผู้ได้รับฉายาว่าผู้ทิ้งรอยด่างพร้อย และผู้ควบคุมกองกำลังที่ดุร้ายและโหดเหี้ยม Lord General เบราดินรู้ดีว่าการเข้าปะทะตรงๆ กับกองกำลังที่ไร้กลัว และบุกเข้ามาอย่างไม่หยุดยั้งนั้นจะเสียหายขนาดไหน ดังนั้นเขาจึงจ้องมองไปยังกองกำลังของมาจิสเตอร์เชลบอลและเมื่อนั้นก็ทำให้บูราดินพบเห็นจุดอ่อนของคู่ต่อสู้ตนนี้ เขาวิเคราะห์เอาไว้ว่าจริงอยู่ที่พวกเขากำลังเผชิญหน้าอยู่กับกองกำลังที่ยากจะต่อกร แต่ดูพวกนั้นสิ การจัดกำลังรบกระจัดกระจายไม่เป็นระเบียบ และเราสามารถใช้ประโยชน์จากพวกมันได้ ดังนั้น Lord General เบอราดินจึงวางแผนเพื่อที่จะเข้าโจมตีกองกำลังของมาจิสเตอร์เชลบอลโดยอาศัยความไร้ระเบียบของพวกมันให้เป็นประโยชน์ Lord General บูราดินได้แยกกองพลยานเกราะออกเป็น2กองพล เพื่อเป็นแนวหน้ายิงเปิดทางให้กับทหารราบที่จะตามเข้าไป ขณะเดียวกันก็ให้เหล่าทหารราบจากอัสตราเมนทรัมหลายกองร้อยคอยปิดสีข้างของกองพลยานเกราะ นอกจากนั้นพวกเขายังอาศัยพลังทำลายล้างสูงจากเหล่าไททันในการยิงสนับสนุนเพื่อเปิดทางบุกโจมตีอีกด้วย มาจิสเตอร์เชลบอลโมโหมากที่กองกำลังของพวกเขาถูกโจมตีโดยเป็นฝ่ายตั้งรับ ดังนั้นจึงมีคำสั่งให้กองพลยานเกราะของเคออสเข้าปะทะด้วย กลายเป็นการสู้รบกันของรถถังสองฝ่ายที่ดุเดือดเป็นอย่างมาก กองรบยานเกราะผีสิงจำนวนมากของมาจิสเตอร์เชลบอลบุกฝ่าฝูงเคาติสออกมายิงต่อสู้กับรถถังอิมพีเรียมอย่างดุเดือด ทว่า Lord General บูราดินเล็งเห็นผลของการปะทะไปในทิศทางของการล่อความสนใจ เขาได้ส่งกองพลยานเกราะที่มีชื่อว่าโรนดีเปอร์สแยกออกไปอีกทางเพื่อเข้ายึดป้อมปราการของเคออสโดยอาศัยการยิงสนับสนุนจากเหล่าโคลิเกียไททานิกา แม้พวกเคาติสและ Chaos Space Marine จะพยายามเข้ามาขัดขวาง แต่ก็ไม่อาจจะต้านทานพลังทำลายล้างของสุดยอดอาวุธจากยุคสมัยบรรพกาลได้ การเข้ายึดป้อมปราการในครั้งนี้สำเร็จภายในการบุกเพียงแค่ครั้งเดียวทำให้กองกำลังของมาจิสเตอร์เชลบอลที่กำลังรบกับกองพลยานเกราะของบูราดินถูกโดดเดี่ยวโดยขาดกำลังสนับสนุน เมื่อเห็นท่าไม่ดีมาจิสเตอร์เชลบอลเรดแฮนด์จึงหนีออกจากสนามรบ มุ่งหน้าไปยังที่ราบสูงของดวงดาว เพื่อที่จะดึงกองกำลังรบชั้นยอดของตนออกมาแก้แค้นพวกอิมพีเรียม แต่ทว่าเมื่อมาถึงยังที่ราบสูงมาจิสเตอร์เชลบอลก็พบว่ากองกำลังชั้นยอดของตนเองที่มีชื่อว่าเรดฟาแรงได้ถูกกองกำลังบิราดอน 81st ภายใต้พันตรีรูเซียนไวเดอร์ทำลายไปเสียแล้ว พร้อมทั้งทำลายแท่นบูชาและเหล่าข้ารับใช้แห่งความมืดไปมากมาย แม้กองกำลังเบราดอน 81st จะต้องพบกับความสูญเสียอย่างหนัก แต่นั่นก็ทำให้กำลังรบหลักของฝ่ายเคออสเป็นอัมพาตและมาจิสเตอร์เชลบอลต้องหนีอีกครั้ง บนที่ราบสูงไฮแลนด์กองกำลังที่เหลืออยู่ของมาจิสเตอร์เชลบอลกำลังถูกกองพลยานเกราะเนเมเดียปิดล้อมเอาไว้ และด้วยคำสั่งโดยตรงจาก Lord General เบรดิน พร้อมทั้งเหล่า Space Marine จาก Silver Guard Chapter ได้เข้าร่วมในการออกล่าในครั้งนี้ด้วย ในท้ายที่สุดกองกำลัง Chaos ทั้งหมดถูกทำลายอย่างสิ้นซาก และมาจิสเตอร์เชลบอลก็ถูกสังหารในที่รบ มีหลากหลายเรื่องเล่าเล่าว่ามาจิสเตอร์เชลบอลตายได้อย่างไร บ้างก็ว่าตายในการปะทะกับ Space Marine จาก Silver Guard หรืออีกตำนานก็บอกว่ามาจิสเตอร์เชลบอลตายในการดวลเดี่ยวกับ Lord General เบรดิน ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไร แต่การตายของมาจิสเตอร์เชลบอลเรดแฮนด์นับเป็นความพ่ายแพ้ทันทีของเหล่า Chaos ในคานตรี แต่ทว่ายังคงมีกลุ่มกองกำลังที่กระจัดกระจายออกไปอีกมาก ทำให้การรบยังคงดำเนินต่อไปจนถึงปีที่ 775 ของสหัสวรรษที่ 41 ทว่าในช่วงท้ายของสงครามได้มีเรื่องน่าอัศจรรย์เกิดขึ้น ในช่วงปลายฤดูหนาวของดวงดาว เรื่องอัศจรรย์ที่อาจจะพลิกผันโชคชะตาแห่งชัยชนะในสงครามไปเลยก็ว่าได้ แต่ทว่าเรื่องนี้ยังไม่เป็นที่ยืนยันของการปรากฏตัวของเซนต์ซับบาทในตำนาน การรบสำคัญอีกแห่งเกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน เกิดขึ้นบนดวงดาวที่มีชื่อว่าเฮโรดอร์ แม้การรบบนดวงดาวนี้จะมีขนาดเล็กกว่าปฏิบัติการบนเอโนติสที่เกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน แต่ก็สำคัญไม่แพ้กัน เหล่านักวิชาการและนักยุทธศาสตร์หลายคนในสมัยหลังลงความเห็นว่าการรบบนเฮโรดอร์ได้กลายเป็นหนึ่งในจุดพลิกผันชะตากรรมของสงครามครูเสดในครั้งนี้ไปตลอดกาลในทางศาสนาจักร พวกนักบุญในศาสนาจักรก็เล่าขานกันว่าบนเฮโรดอร์เป็นสถานที่ที่เซนต์ซับบาทในอดีตเคยมาเยือนเมื่อหลายพันปีก่อน ทว่าในความเป็นจริงเฮโรดอร์ไม่ใช่ดวงดาวที่มีผลทางยุทธศาสตร์มากมายนัก แต่มาจิสเตอร์อีน็อกเลือกที่จะโจมตี แน่นอนว่ากองกำลัง Imperium Crusade จะไม่ยอมปล่อยให้พวก Chaos เข้าโจมตีได้อย่างราบรื่นอย่างแน่นอน ดังนั้นกองกำลัง Imperial Guard ภายใต้การนำของ Late General โรโกจึงยกพลเข้าปกป้องดาวเฮโรดอร์ โดยเขาได้รับการสนับสนุนจากกองกำลัง Planetary Defense Force ประจำดวงดาว โดยพวกเขาได้ใช้มหาวิหารบรันเดียนอันศักดิ์สิทธิ์และศูนย์กลางทางศาสนาของเมืองหลักแห่งซีวิตัสเบลติเป็นกองบัญชาการการรบภาคพื้นดินในการปกป้องดาว ข้อมูลอย่างละเอียดในเรื่องการรบยังไม่ชัดเจน แต่มีเรื่องเล่าว่าในช่วงแรกที่การโจมตีได้เริ่มต้นขึ้น เด็กสาวที่มีผมสีดำขลับที่เกิดในเฮลเกียโผล่ออกมาจากฝูงชน อ้างว่าเธอมีชื่อว่าอิเชลิ และเธอคือเซนต์ที่กลับมาเกิดใหม่ คำกล่าวอ้างนี้แม้จะถูก Lord General โรโกสงสัยในทีแรก แต่เขาก็ตัดสินใจใช้ประโยชน์จากเด็กสาวผู้อ้างตนว่าเป็นเซนต์ โดยโลโก้ได้ประกาศว่ามี Living Saint ได้ปรากฏตัวออกมาเพื่อสู้รบเคียงบ่าเคียงไหล่อิมพีเรียม และใช้เด็กสาวเป็นตัวแสดงเพื่อเพิ่มขวัญกำลังใจแก่กองทัพ ทว่าไม่มีใครรู้ว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันกำลังจะเริ่มต้นขึ้น เมื่อเด็กสาวได้วิ่งเข้าไปในมหาวิหารบรันเนียอันศักดิ์สิทธิ์ก่อนจะหยิบหน้ากากที่ทำเลียนแบบใบหน้าของเซนต์ซับปาดเปลติในตำนาน เด็กสาวคนนั้นหยิบหน้ากากศักดิ์สิทธิ์มาสวม ก่อนที่ประกายแสงสีทองจะปรากฏและส่องสว่างไปทั่วสนามรบ เมื่อนั้นเด็กสาวก็ได้กลายร่างเป็นเซนต์ซับปาดเปลติในตำนานสำหรับเหล่าทหารราบธรรมดาธรรมดาไม่มีใครรู้หรอกว่าแสงนั้นคืออะไร แต่พอมีข่าวออกมาว่าเซนต์ซับบาทเบลติในตำนานได้ปรากฏตัวออกมา แม้พวกเขาจะไม่รู้หรอกว่านั้นจริงหรือไม่ แต่การปรากฏตัวของเซนต์นั้นก็ทำให้ขวัญกำลังใจของพวกเขานั้นเพิ่มพูนจนถึงขีดสุด ไร้ความกลัว และพร้อมจะฆ่าพวกนอกรีตทุกคนที่ด่าหน้ากันเข้ามา เซนต์ซับบาทเบลติได้ปรากฏตัวและเกิดใหม่อีกครั้งบนเฮโรดอร์ในช่วงประมาณปลายปีที่ 773 ของสหัสวรรษที่ 41 หลายคนสงสัยว่าเพราะมาจิสเตอร์อีนอกรู้อยู่แล้วว่าเซนต์ซับบาทเบลติจะเกิดใหม่บนเฮโรดอร์ ดังนั้นเขาจึงรีบเข้ามาทำลาย แต่ถูก Lord General โรโกเข้ามาขัดขวางเอาไว้เสียก่อน สถานการณ์ดำเนินไปในทางที่ดี การปรากฏตัวของเซนต์ซับบาทเบลติในตำนานได้สร้างขวัญกำลังใจมหาศาลแก่กองกำลังอิมพีเรียม พวกเขาขับไล่พวกนอกรีตออกไปจากดวงดาวได้สำเร็จ และมาจิสเตอร์ผู้ชั่วร้ายได้ถูกเซนต์ซับบาทประหารด้วยมือของนางเอง กล่าวกันว่าชัยชนะเหนือเฮโรดอร์เกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันกับที่ War Master มาคารอตสามารถเอาชนะและยึดครอง Fortress World Moron และบีบให้อาคอนเก่าต้องล่าถอยออกจากโมรอนได้สำเร็จ ทันทีที่มาคารอตสามารถเข้ายึด Fortress World Moron ได้สำเร็จ เขาจึงส่งกองกำลังส่วนหนึ่งไปสนับสนุนกองกำลังที่กำลังรบอยู่ที่กลุ่มดาวคานที่ถูกเรียกว่า Second Front กองกำลัง Chaos เริ่มสั่นคลอน ขวัญกำลังใจของพวกเขาหดหาย และจิตวิญญาณของพวกเขาแตกสลาย เหล่ามาจิสเตอร์ก็ล้มเหลวในการดำเนินแผนการการบุกโจมตี ผนวกกับข่าวของเซนที่เกิดใหม่ได้แพร่กระจายเข้าไปในหมู่ทหารของเหล่า Imperial Crusade ทำให้พวกเขามีกำลังใจที่จะสู้ขึ้นมา และยิ่งกระตุ้นให้พวกเขาอยากจะขับไล่และทำลายเจ้าอาคอนให้สิ้นซาก ในหมู่มาจิสเตอร์ที่กำลังท้อแท้ มีเพียงแค่กองกำลังของมาจิสเตอร์เอ็นวอร์เซกเท่านั้นที่สามารถรักษาขวัญกำลังใจเอาไว้ได้ เนื่องจากเซกเพิ่งเอาชนะกองกำลังอิมพีเรียมได้ไม่นานมานี้ ทำให้มาจิสเตอร์เอ็นวอร์เซกถูกกล่าวขานว่าเป็นอีกหนึ่งนักวางกลยุทธ์ที่เก่งกาจไม่แพ้อาคอนเกาและดูเหมือนว่ามาจิสเตอร์เอ็ดวอร์เซกจะทะเยอทะยานมาก มันได้สร้างกองกำลังของตนเองที่เทียบเท่ากับ Blood Pack ขึ้นมา กองกำลังนั้นถูกเรียกว่า Sons of Sek ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญของสงครามครูเสด War Master มาคารอตได้ส่งผู้ใต้บังคับบัญชาที่มีประสบการณ์มากที่สุดหลายคน รวมถึงลอร์ดมิเรแทนไซปอน และมาเชลแบล็กวูดไปประจำการอย่างด้านหลังและสีข้างของกองยานครูเสด เหตุผลของเขาในการออกคำสั่งเช่นนี้ยังไม่ชัดเจน หลายคนกล่าวว่ามาคารอตกำลังไล่พวกคนเก่าคนแก่ให้ออกไปไกลๆ และเปิดโอกาสให้คนสนิทของตนเองขึ้นมาแทนที่ อย่างไรก็ตามในมุมของนักยุทธศาสตร์มองว่าการย้ายเหล่าผู้บัญชาการมากประสบการณ์ไปยังตำแหน่งสีข้างและด้านหลังเช่นนี้ หมายความว่า War Master มาคารอตให้ความสำคัญกับจุดที่อ่อนแอที่สุดของกองยาน และเพื่อป้องกันการถูกโจมตีกระหน่ำจากสีข้างที่อ่อนแอ และการถูกลอบกัดจากด้านหลัง เขาจึงได้ส่งเหล่าผู้บัญชาการรุ่นเก่าไปประจำการยังตำแหน่งสำคัญ ก่อนที่กองยาน Imperium Crusade จะมุ่งเข้าสู่ Cabal System อย่างเต็มตัว และในท้ายที่สุดชัยชนะใน Sabbat World Sector ก็ใกล้อยู่เพียงแค่เอื้อมเท่านั้น เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปติดตามต่อคลิปหน้าครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Legendary Wargame หากท่านอ่าน lore มากไปและอยากลงมา fight ในสนามรบ ขอเชิญที่ Legendary Wargames หากคุณกำลังตามหาโมเดลหรือนิยายใน Black Library และ community ดีๆ ของเหล่า player Warhammer ในไทย ขอเชิญที่ร้าน Legendary Wargame